เราไม่ชอบนั่งเรียนเราเบื่อทำไมมันมันยากมันเหนื่อยจริงคืออาจจะไม่เป็นความไม่ถนัดของเราเองแต่ว่าเวลาเราเล่นไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆเฮ้ยมันสนุกแฮะเอ้ยมันจำได้แฮะทำไมมันประสบการณ์ไปเที่ยวเราจำได้ดีกว่าตอนเราอ่านหนังสือเราก็เลยรู้สึกว่าวิธีการเรียนมันอาจจะมีปัญหากับเราเองนะคนอื่นไม่เป็นไรถัดมาก็คือช่วงแบบประมาณสิบกว่าปีที่แล้วที่เราเริ่มเล่นเกมตอนนั้นเราเล่นเกม SimCity ในคอมอะเราก็สร้างเมืองสนุกมากเลยแต่แค่รู้สึกว่าอยู่ๆมันก็ดีขึ้นอยู่ๆมันก็แย่ลงเราไม่รู้สาเหตุแต่พอเราเล่นเกม Suburbia ครับเกมที่เป็นบอร์ดเกมที่มันสร้างเมืองด้วยกันเนี่ยเราต้องทอนเงินเองเราต้องค่อยๆพัฒนาเมืองนี้เพื่อให้ได้ผลแบบนี้เรารู้สึกเราเข้าใจกลไกของเมืองที่มันซับซ้อนได้มากขึ้นเข้าใจได้ดีขึ้นก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แม่งเป็นการเรียนรู้แบบที่เราอยากได้นี่หว่าเราก็เลยแบบเฮ้ยสนใจการออกแบบบอร์ดเกมขึ้นมาเคยเล่นเกมกับเพื่อนเล่นเกมจบแล้วเราคุยกันต่อกับบทสนทนาแปลกๆที่เราไม่เคยเจอในชีวิตจริงบ้างไหมเฮ้ยไม่เคยเห็นแกเป็นคนอย่างนี้มาก่อนเลยตอนนั้นทำไมตัดสินใจอย่างนี้แล้วคุยต่อเป็นเป็นวรรคเป็นเวรอะไรอย่างนี้เราก็เจอว่า moment ของเกมอ่ะมันไม่ได้สร้างแค่การเรียนรู้แค่ตัวเกมครับแต่มันสร้างความสนใจระหว่างตัวคนบุคคลได้เหมือนกับเราไปเที่ยวด้วยกันน่ะเราก็ไปเรื่องกันแล้วสนุกไปด้วยกันมันรู้สึกสนิทกันมากยิ่งขึ้นจุดนี้เป็นจุดที่เรารู้สึกว่าเอ้ยสื่ออื่นมันยังทำไม่ได้แฮะในการสร้างประสบการณ์ร่วมกันให้เรารู้สึกมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับคนอื่นๆ